สวัสดีค่ะทุกคน part นี้เป็น part ที่ 7 แล้วนะคะ part ที่ 7 นี้ก็ห่างจาก part ที่ 6 มา 1 ปีได้แล้วนะ ปีที่แล้วก็อัดคลิปไว้ว่าถอดเหล็กออกแล้ว แต่ก็คือว่าครั้งก่อนนู้นยังไม่ได้ถอดหมุดที่เพดาน 2 จุด แล้วก็เพจที่ข้างบน 2 ข้างยังอยู่นะ ก็ครั้งนี้ผ่านมาปีกว่า หมุดที่เพดานเอาออกแล้ว ส่วนเพจ 2 ข้างนี้นะคะ คุณหมอได้นัดไว้วันที่ 23 มิถุนาปี 66 นี้ก็คือว่าจะไปให้คุณหมอตรวจดูก่อนว่าคุณหมอจะผ่าออกเลยไหม หรือว่าจะนัดอีกรอบหนึ่ง ก็เดี๋ยวรอไปพบคุณหมอแล้ว เดี๋ยววิเคราะห์อีกทีหนึ่งว่าจะเอายังไงค่ะ แต่สภาพจิตใจตอนนี้ก็คือพร้อมผ่ามากเลย เพราะว่ามันเหลือแค่นี้เองอะมันเหลือแค่เพจสองข้างนี้ก็จบแล้ว ส่วนรีเทนเนอร์ตอนนั้นที่แรกๆใส่มาจะเป็นรีเทนเนอร์ใสเนาะตอนแรกใส่แบบใส เพราะว่าคุณหมอบอกว่าสามารถคงสภาพฟันสำหรับของเราได้ดีมากที่สุดตอนนั้น แต่ก็คือเนื่องด้วยรีเทนเนอร์ใสเนี่ยมันแตกหักง่ายแล้วมันก็เปราะบางมากเลย เราเสียเวลาในการทำรีเทนเนอร์ไปประมาณ 2-3 รอบ หักรอบนึง แตกรอบนึง อะไรอย่างเงี้ย มันทำให้ต้องทำใหม่บ่อยๆ จนสุดท้ายแล้ว น้องหมอเนี่ยเลยขออาจารย์ว่าขอให้เราใส่รีเทนเนอร์แบบลวดแทนได้ไหม ก็สุดท้ายทุกวันนี้ใส่รีเทนเนอร์แบบลวดแทนนะคะ แบบใสก็คือไม่ได้ใส่แล้ว ใส่แบบลวดแทนแล้วก็เพิ่มรีเทนเนอร์แบบติดแน่นที่แบบว่าติดกับฟันเราไปเลยอะเป็นลวดอยู่ข้างใน จะอยู่ข้างในฟันล่าง แค่4ซี่ประมาณ4ซี่ข้างหน้าที่แบบว่าฟันตรงนี้เราอะมันเลื่อนบ่อย มันคือถ้าเราลืมใส่รีเทนเนอร์ตอนนั้นอะลืมใส่แค่วัน2วันเองอะฟันหน้าข้างล่างเราเลื่อนแล้วมันเลื่อนง่าย ฉะนั้นตอนนี้ทุกวันเราต้องใส่รีเทนเนอร์ทุกวันจริงๆ เพื่อคงสภาพไว้แล้วก็อย่างน้อยๆก็มีข้างล่างเนาะติดแน่นไว้เลย แล้วก็น้องหมอฟันก็บอกว่าสามารถติดอย่างเงี้ยได้ไปขูดหินปูนได้ไปทำอะไรได้ ปกติไม่มีปัญหาอะไรค่ะ ก็เราก็โอเค ก็มันอุ่นใจอะที่อย่างน้อยก็แบบถ้าเราไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์ตอนกลางวันอะเราก็จะมีไอ้ลวดเนี้ยอย่างน้อยก็ลวดเนี้ยก็ยังคงอยู่แล้วเราก็ใส่รีเทนเนอร์ตอนกลางคืนเอา ก็ฟันโอเคผ่านมาปีนึงแล้วมันก็ยัง ยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่ ถึงน้องหมอถึงพิจารณาว่าจะเอาเพจออกแล้วนะพี่นุ่นแบบว่าเพราะว่ามันคงสภาพได้โอเคมากขึ้นแล้ว ก็จะเนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังใน Part 7ว่า 4 ปีกว่าแล้วนะคะ ก็เนี่ยแหละเหลือแค่เพจ2อันนะ ใครที่เพิ่งเกิดอุบัติเหตุแล้วเพิ่งมาดูคลิปเนี่ย ก็ เตรียมไว้ก่อนเลยว่ามันต้องใช้ระยะเวลา ยาวนานเหมือนกันนะคะ ก็ถ้าใครได้ผ่าตัดเร็วหรือว่าถ้าใคร หักข้างเดียวอะไรเงี้ยเหมือนเราอะมันก็อาจจะแบบง่ายหน่อย แต่ถ้าใครกรามหักสองข้างเนี่ยต้องให้ อาจารย์ คุณหมอเขาแนะนำดูนะว่าเขาสามารถจัดฟันต่อได้ไหม หรือว่าจะต้องผ่าตัดยังไง เพราะว่าหักสองข้างมันเราคิดว่า มันก็น่าจะยากกว่าหักข้างเดียวอะ แต่ยังไงเชื่อว่าการแพทย์ทุกวันนี้มัน พัฒนามาเยอะอะ เราเชื่อว่ายังไงมันก็สามารถ กลับมาได้อะ แค่เราต้องขยันไปพบคุณหมอ แล้วก็ปฏิบัติตามที่คุณหมอสั่ง มันจะยากแค่ช่วงมัดฟันตอนแรกๆเนี่ยแหละ กับลุ้นว่ากระดูกมันจะเชื่อมติดกันไหม มันจะเชื่อมติดกันยังไง น่ะ ตอนนั้นน่ะ น่าลุ้นมากเลย ปากเราอ้าได้ไหมตอนนั้นน่ะ หลังจากนั้นก็ เนี่ยแหละ เราก็จะทรมานมาเป็นพักๆ พี่ก็ทรมานมาก <laughs> ถึงตอนนี้เดี๋ยวตอนผ่า เดี๋ยวก็ต้องหน้าบวมอีกรอบนึงผ่าเพื่อนเนี่ย ผ่าเหงือกสองข้าง ก็เดี๋ยวก็ต้องแบบประคบเย็นอีก ก็ต้องแบบ โคแพ็ค ก็ต้องติดตู้เย็นไว้ โคแพ็ค เสร็จประคบเย็นก็ต้องผ่านไปก็ประคบอุ่นอีก ก็คือเนี่ยต้องวนๆในชีวิต ก็คือต้องมีติดตู้เย็นที่ห้องที่บ้านไว้เลยนะ มันเป็นอุปกรณ์ช่วยชีวิตของเราที่สำคัญมาก การผ่าตัดที่หน้านี่คือโคแพ็ค นี่คือโปะเลย ผ่าเสร็จโปะสองข้าง ก็ ตอนนี้นะคะ ก็จะมีน้อง พอดีมีน้องที่เขาทักมาว่าเขาเพิ่งเกิดอุบัติเหตุเนาะ กรามหักสองข้าง แล้วก็อยู่ในช่วงมัดฟันอยู่ เราก็เลย ตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นมา ชื่อกลุ่มไลน์ว่า <laughs> กรามหักสู้ชีวิตนะ ก็ตอนนี้มีสมาชิกอยู่3คนด้วยกัน ก็คือมีเราแล้วก็น้อง มีน้องที่อยู่ภาคเหนือคนนึง แล้วก็น้องที่อยู่กรุงเทพคนนึง ก็เป็น3คน ซึ่งใน3คนนี้เรานี่คือหักข้างเดียว น้องทั้ง2คนเกิดอุบัติเหตุเหมือนกันเลย เราจะเล่าไว้คร่าวๆว่าน้องเขาเกิดอุบัติเหตุก็คือเขาวูบหมดสติเหมือนเป็นลมอ่ะเหมือนปวดท้องแล้วเป็นลม แล้วคือทั้งสองคนคือเกิดเหมือนกันเลยแต่คือ น้องที่ภาคเหนือนี่คือเกิดก่อน แล้วก็อีกคนนึงเนี่ยเพิ่งเกิด เขาเป็นลมโดยที่เขายืนอยู่เฉยๆเลยแล้วเขาก็เป็นลมวูบไปโดยที่ตอนลงอ่ะน้องเขาเอาคางลงไง มันหน้ามันลงอ่ะมันก็เลยหักโป๊ะฟันบางซี่มันก็หลุดด้วยแล้วก็แตกอะไรเงี้ย ก็เราก็แนะนำเขาเพราะว่าเขามัดฟันเหมือนเราไง ก็เดี๋ยวน้องเขาต้องผ่าตัดอีก ก็เดี๋ยวจะ เป็นกำลังใจให้น้องแล้วก็ได้คุยกันได้ปรึกษากันว่า กินอาหารอะไรยังไงตอนนี้กินอะไรได้บ้างอะไรอย่างนี้ ก็ ช่วยๆกันคุยถ้าเกิดว่ามีน้องๆคนไหน สนใจอยากเข้ากลุ่มเพราะว่าอะไรที่พี่ตั้งกลุ่มขึ้นมาเพราะว่าพี่เคยเกิดมาก่อนแล้วตอนพี่ มันไม่มีใครมาแนะนำได้แบบนี้เลยคือพี่หารีวิวมันก็ไม่มีมันยากมากตอนนั้นกว่าจะผ่านมาได้เพราะว่า ตอนแรกหน้ามันก็บวมเละใช่ไหมแล้วฟันมันก็แบบ เกอะทุกซี่อะมันไม่มีซี่ไหนที่ดูดีเลยเราก็แบบว่า แล้วเราจะกลับมาเหมือนเดิมได้ไหมเราจะ ทำใช้เวลายังไงหมอจะช่วยเรายังไงบ้างคือไม่รู้เลย ก็คือลุยมาเนี่ยลุยมาเองเลย จนเรามาทำคลิปเราอยากช่วยคนอื่นจนเรามาทำคลิปตอนแรกอัดเล่นๆอ้าวมันมีประโยชน์ อ้าวมีคนที่แบบเป็นเหมือนเราอ้าวหลายคนนี่อ้าวเราได้ช่วยอีกหลายๆคนเราก็แบบ รู้สึกดีใจแล้วว่าอย่างน้อยก็มีประโยชน์ทำให้คนรุ่นหลัง ได้มาดูได้สบายใจ ทีนี้เราก็เลยแบบ ตั้งกลุ่มเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนที่เราเกิดอุบัติเหตุใหม่ๆอ่ะ จิตใจเราแย่มากเรามีความรู้สึกว่าตัวเราเองอ่ะมันเสี่ยงที่จะเป็นซึมเศร้าได้เลยอ่ะ เพราะว่า อะไรเพราะว่าหน้าตาเราอ่ะ จากที่เราคิดว่ามันโอเคอ่ะ พอเกิดอุบัติเหตุปุ๊บอ่ะ มันเป็นอีกฟีลนึงเลยมันแบดไปเลยอ่ะ เราก็แบบ แล้วเราจะใช้ชีวิตได้ยังไงแล้วเราจะกลับมาเหมือนเดิมได้ไหม แล้วคนอื่นจะมองเรายังไงเราน่าเกลียดไหมอ่ะคือผู้หญิงไงเราก็แบบ มันจะน่าเกลียดไหมอ่ะ <laughs> แล้วเราต้องผ่าตัดไหมเราต้องศัลยกรรมไหมเราต้องทำอะไรบ้างแล้วมันจะทำได้ไหมด้วยนะ คือบางทีแบบมันไม่ใช่ว่าเราอยากทำแล้วเราทำได้ไง เราก็แบบ โอ้โหหลายอย่าง กว่าจะที่จะมาเป็นอย่างนี้ได้เราแบบศึกษามาเยอะมาก นั่นแหละเราก็เลยแบบ อยากช่วยน้องๆ คนที่แบบกำลังเครียดอยู่หรือว่า ตอนที่เกิดอุบัติเหตุใหม่ๆอ่ะ มันคุยกับเพื่อนหรือคุยกับคนอื่นมันไม่มีใครเข้าใจหรอก ทุกคนก็ได้แต่ให้กำลังใจแล้วก็บอกว่าขอให้หายเร็วๆ แต่มันไม่มีใครรู้เลยว่า ทรมานมันเป็นยังไง การที่มันกินอะไรไม่ได้ มันกินอะไรไม่ได้จริงๆ มันเป็นยังไง มันไม่มีใครรู้หรอก มันต้องเป็นคนที่แบบ เคยมัดฟันมาเหมือนกัน การกินอาหารปั่น กินน้ำเหลวๆ กินน้ำซุปวนอยู่เงี้ย วนอยู่เงี้ย เป็นเดือนๆอ่ะ มันยังไง มันผ่านมาได้ยังไง บางทีก็เจอคำพูดแย่ๆไง แบบ นั่นแหละ เราถึงแบบอยากช่วยเหลือคนอื่น อย่างน้อยก็แบบ เฮ้ย เรามาคุยกันเองก็ได้ คือถ้าเราไปคุยกับคนอื่นแล้วคนอื่นไม่เข้าใจเรา เรามาคุยกันเองก็ได้นะ <chuckles> อย่างน้อยก็แบบ เนี่ย มีพี่เนี่ยที่เข้าใจ พี่เคยผ่านมาไง พี่รู้ว่ามันเป็นยังไงไง มันเจ็บมากขนาดไหนไง แค่เราทะเลาะกับ บางทีทะเลาะกับพยาบาล ทะเลาะกับที่โรงพยาบาลอะ ที่เขาไม่เข้าใจ มันก็ปวดหัวจะแย่อยู่แล้วอะ เราต้องแบบมาฟังคำพูดแย่ๆจาก บางทีเป็นเพื่อนสนิทเราเองอย่างเงี้ย มันก็ยิ่งเฟลไง ก็ถ้าใครสนใจอยากคุยอยากอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะ แล้วเดี๋ยวถ้ามีคนสนใจเยอะหรือไง เดี๋ยวพี่จะพิจารณาอีกทีนึง เพราะว่ามันจะต้องดูด้วยว่า แอดเข้ากลุ่มมันเป็นยังไง น้องเกิดอุบัติเหตุยังไง หักกี่ข้างอะไรยังไง แล้วแบบ เราต้องมาคุยกันก่อนเบื้องต้น แล้วเดี๋ยวพี่จะดึงเข้ากลุ่มอีกที ถ้ายังไงสนใจก็พิมพ์ไว้นะคะ เพราะว่ากลุ่มนี้ก็คือเอาไว้เยียวยาจิตใจกันเนี่ยแหละ คือ ไม่ได้คุยเรื่อง ไม่ยืมเงินนะ <laughs> ไม่คุยเรื่องเงิน ก็คือจะคุยเรื่องการ รักษาพยาบาลกัน ว่าเข้าโรงพยาบาลไหนยังไง ช่วยเหลือกันเรื่องจิตใจ เรื่องการคุยว่าไปเจออะไรมาแล้ว อย่างน้อยไม่มีใครฟังอ่ะ เดี๋ยวพวกพี่จะฟังเอง ว่าเจ็บปวดยังไงทรมานยังไงนะ โอเคไหม แล้วในส่วนของพี่ก็ part นี้ part ที่7 ถ้าพี่ผ่าเพจสองข้างนี้แล้ว แล้วเดี๋ยวพี่จะกลับมาเล่าให้ฟังอีกทีนึง ก็คิดว่าถ้าผ่าสองข้าง part ที่8ก็คงจบแล้วแหละ คงไม่น่ามีอะไรแล้ว แค่จะบอกน้องอีกอย่างหนึ่งว่า สมมุติน้องผ่านการมัดฟันแล้ว สมมุติฟันสบกันเรียบร้อย คือกลับมาได้ โอเคแล้วนะ ยังไงก็ตามอ่ะ ไม่ว่าจะไปหาหมอฟันขูดหินปูนหรือใดๆก็แล้วแต่อ่ะ อย่าลืมบอกคุณหมอว่าเราเคยเกิดอุบัติเหตุมา เคยมัดฟันมา มันทำให้เราอ้าปากได้น้อย ใดๆก็แล้วแต่ อย่าลืมบอกคุณหมอนะ <chuckles> พอดีพี่ลืมแล้ว พี่แบบ ล่าสุดพี่ลืมแล้วว่าพี่เกิดอุบัติเหตุมาไง พี่ก็ไปทำขูดหินปูน โดนเลย อ้าปากได้น้อย โดนดุ ทำแรงมาก ทำแบบเลือดออกโน่นนี่นั่น แล้วก็แบบบ่นว่าทำไมอ้าปากได้น้อย จนพี่แบบ โอเคค่ะ หนูเคยมัดฟันมาค่ะ เคยเกิดอุบัติเหตุทำให้อ้าปากได้น้อยค่ะ เท่านั้นแหละ ทำเบาเลย แล้วก็บอกว่าทำไมเราไม่บอกตั้งแต่แรก เนี่ยแหละ ก็คือเนี่ยแหละ อุบัติเหตุเนี่ย จากการที่เราอยากจะลืม จากการที่เราแบบใช้ชีวิตปกติไปเที่ยว ลืมแม่งไปแล้วนะ สุดท้ายอ่ะ แม่งก็อยู่กับเราเนี่ยแหละ ตลอดชีวิตเนี่ยแหละ ที่เราจะต้องคอยตอบคนอื่นว่า เราเคยมัดฟันมานะคะ เคยกรามหักมานะคะ ก็คือสรุปแล้วก็ต้องอยู่กับมันเงี้ย ตลอดชีวิตเลย พี่ก็จะมาบอก <laughs> น้องๆ เนี่ยแหละว่าพี่พยายามลืมมันแล้ว พี่พยายามลืมแล้ว พี่คิดว่าพี่ลืมได้แล้วนะ แต่สุดท้ายมันก็ต้องวนกลับมาอยู่ดีเวลาไปหาหมอ ก็บอกไว้เผื่อน้องๆทุกคนด้วยนะคะ อย่าลืมนะ โอเค ไว้เจอกันใน part ที่ 8 นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ